สวัสดีกันอีกครั้งครับสำหรับวันนี้กับการฝึกศิลปะมวยไทยไชยาในตำรับพญาราชบังสัน นะครับกับครูมัดชัยรัตน์ ก่อนอื่น นะครับขอเท้าความถึงตอนที่3ในหัวข้อที่2ถึงเรื่องการผ่อนแรงซึ่งในตอนที่แล้วเนี่ยเราไม่ได้ลงรายละเอียดในเชิงปฏิบัติการซึ่งหัวข้อของการสาธิตนั้นจะแบ่งเป็น3หัวข้อข้อที่1ก็คือการผ่อนแรงโดยการถอนเท้าหน้าแล้วก้าวเท้าจับทุ่ม นะครับและหัวข้อการสาธิตในหัวข้อที่2จะกล่าวถึงการผ่อนแรงโดยการถอนเท้าหน้าแล้วจับหัก ส่วนประการที่3เป็นประการสุดท้ายสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้คือการผ่อนแรงโดยการถอนเท้าหลังแล้วตอบโต้ด้วยการเหวี่ยงแข้งซึ่งในกรณีดังกล่าวจะใช้ในลักษณะของการจดมวยคนละเหลี่ยมกัน ซึ่ง การผ่อนแรง เราจะต้องเข้าใจความหมายแท้จริงของว่าการผ่อนแรงซะก่อนซึ่งหมายถึงการลดประสิทธิภาพความรุนแรงของอวัยวะของฝ่ายปรปักษ์ ให้อ่อนกำลังลงเพื่อง่ายต่อการควบคุมหรือการทำลายอวัยวะนั้นซึ่งผมจะได้นำ ท่านเข้าสู่การสาธิตตามลำดับต่อไปครับ ในหัวข้อที่1จะเป็นการสาธิตเรื่องของการผ่อนแรงโดยการถอนเท้าหน้าแล้วจับทุ่มเรามาดูการสาธิตกันก่อน จังหวะที่1การถอนคือการผ่อนแรง และการก้าวเท้าหลังคือการจับทุ่ม จังหวะที่1การถอนเท้าหน้าลงมาคือการผ่อนแรง และการก้าวเท้าหลังขึ้นไปคือการจับทุ่ม ทีนี้เราจะเป็นการสาธิตในหัวข้อที่1คือการผ่อนแรงโดยการถอนเท้าหน้าแล้วก้าวเท้าจับทุ่มโดยผมจะเป็นคนฝ่ายจับทุ่มส่วนผู้ช่วยไฟหนับ จะเป็นฝ่ายรุกโดยการเตะ ถอนคือการผ่อนแรงก้าวคือการจับทุ่ม ถอนคือการผ่อนแรง ก้าวคือการจับทุ่ม ในหัวข้อการสาธิตหัวข้อที่2คือการผ่อนแรงโดยการถอนเท้าหน้า แล้วจับขาหัก ซึ่ง การถอนเท้าหน้าลงมาแล้วจับขาหักไม่มีความจำเป็นที่จะต้องก้าวเท้าหลังขึ้นไปเหมือนดังการสาธิตในตอนที่1นะครับสามารถพลิกเหลี่ยมแล้วจับขาหักได้ทันทีเรามาดูการสาธิตกันครับ ถอนการผ่อนแรงพลิกเหลี่ยมคือการจับหัก ถอนคือการผ่อนแรง พลิกเหลี่ยมคือการจับหัก ในหัวข้อที่3เนี่ยเรียกว่าการผ่อนแรงโดยการถอนเท้าหลัง แล้วตอบโต้โดยการเหวี่ยงแข้งใช้ในกรณีของการจดมวยคนละเหลี่ยม ซึ่งในกรณีดังกล่าวเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าเราต้องใช้เท้าหน้าเป็นแกนในการหมุน ลักษณะของการเคลื่อนที่ถอนเท้าหลังจะเป็นลักษณะแบบนี้ 1 2 3 แล้วถอนเดิน 1 2 3 แล้วถอน เดิน เคล็ดลับประการสำคัญของการผ่อนแรงเพื่อป้องกันการเตะเหวี่ยง ในกรณีดังกล่าว ฝ่ายรุกและฝ่ายรับต้องจดมวยคนละเหลี่ยม นะครับโดยฝ่ายรับนั้นจะต้องเคลื่อนเท้าหลัง เพื่อผ่อนแรงฝ่ายคู่ต่อสู้แล้วใช้ศอกกดเพื่อหักขานั่นเป็นกรณีหนึ่งส่วนกรณีที่สองเนี่ย สามารถเตะเหวี่ยงตอบโต้ได้โดยใช้เท้าหลังตอบโต้ได้ทันทีทันใดเรามาดูตัวอย่างของการเตะเหวี่ยงแล้วผ่อนแรงด้วยเท้าหลังแล้วจับหักกันก่อน ซึ่งทั้งฝ่ายรุกและฝ่ายรับจดมวยคนละเหลี่ยม เมื่อฝ่ายรุกเตะมาเอาศอกปัก ปั๊บแล้วถอนเท้าหลังกดลง ลักษณะแบบนี้ การผ่อนแรงโดยการถอนเท้าหลังแล้วตอบโต้ด้วยการเหวี่ยงแข้งก็เป็นอีกกรณีหนึ่งในการผ่อนแรงแล้วตอบโต้โดยฉับพลันเช่นกันเรามาดูการสาธิต เรียนดีเรียนฟรีมีมาตรฐานต้องที่นี่ ที่เดียวครูมัดชัยรัตน์ของแท้แน่นอน ชัวร์